ท็อป เอาไอ้เหี้ยตีกูมาเสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้ว
เมื่อทางมาทางมา ทางมาทางมา
ให้มันอุ้มให้มันอุ้มไปเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เดี๋ยวลองโหลดในแบบ
จะรออะไรกันล่ะ
มันเสียงมันเสถียรดีอะ
ไปกันเลยสิวะ
เก็บตังค์ที่จะไปกินข้าว
ได้
ถ้ารอดนะ
อ๋อเดี๋ยวถ้าไม่รอดก็ไม่กินหรอก
ใช่ ใช่
กูอยู่ตรงเครื่องตรงเม็ก
ไม่ใครมันปั่นระเบิดวะ
มันถึงปั่นระเบิดเหรอ
ใช่เครื่องระเบิดหายไปเลย
เฮ้ยกูเห็นตัวอะไรไม่รู้
แมวมาแล้วเด้อ
กูเห็นตัวอะไรไม่รู้มันเดินไปกลางแมปแล้วกูซ่อมเลยแล้วกัน
สั่นกระดิ่งแล้ว
เอาไอ้สัตว์ก็รู้แล้ว มิสเตอร์เอกกี้
มิสเตอร์เฟริโอ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เก่งวิ่งมาเลยเพื่อน
เพื่อ อย่าเสือก
น่าจะ Discord มึงไม่โหลดไว้ก็ได้เก่งเข้ามาคุยกับกูปะล่ะ
เอ้ยไม่ได้
เฮ้ยเข้ามาก็คุยหน่อย ไอ้เก่งปั่นติดเพื่อนมึงหลบหลังกูทำไมเรา ปั่นไปเลยทอมมาเล่นอยู่อยากกลัว
ได้แป๊บเดียวนะ
ได้น่าจะเสร็จน่าจะเสร็จ
ใช่ใช่
นอนแล้วกอดวอมึงอ่ะกูรอดูอยู่เนี่ย
ขี้เกียจทำซับอะ
กู
ทำซับ
กด dislike ทุกคลิปเลยนะเว้ย
ทำซับแม่งนานมาก
ให้เก่งไปด่าให้เก่งไปด่าจริง กูสายกด dislike ทุกคลิปเลยนะเว้ยท็อปเยี่ยมึงเอาแฟนมาแทงเงี้ยหรอ
เออแล้วแต่มึงอะ
เข้าไปก็ด่าสมพร เอ้ย ทุกคนอ่ะขอโทษ
ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้เรื่องแบบหนังซอมบี้แบบซอมบี้เกิดขึ้นทำไงดีอะไรพวกนี้
ซอมบี้ที่ชอบอะไรแบบเนี้ย
มุมมองของเราต่อซอมบี้อะเก่งมันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องเป็นหนังก็ได้เป็นแบบมุมมองของเราก็ได้แต่จะคุยประเด็นเรื่องหนังก่อนแล้วก็แบบฉีกไปประเด็นอื่น เข้าใจปะ
ไม่เคย
วิ่งล่อ วิ่งล่อ วิ่ง กูวิ่งล่อมันไง
แล้วมันยืนค้างวะ
อ้าว
เอาไม่ค้างแล้วมาแล้ว
เสร็จร้อยสัส
ไม่มีกั้นหน้าต่างนะ
กูจะบล็อกมึง เฮ้ยมีคนวิ่งมาไอ้ท็อปวิ่งมานิ่ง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  นิ่งนิ่งกูนิ่ง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
กูนิ่งกูนิ่ง
กูโดนแล้ว
มันอยู่ตรงนี้เลย มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
โอ้ไม่โดน
เดี๋ยวกูจะเทรดให้ท็อป ท็อปอยู่ไหน
เออกูถ้าโดนตอนนี้กูโดนห้องวีนะ
ไม่เห็นวะ มันอยู่ไหนวะไม่เห็นวะมึงไม่เห็นมึงอะ
กูอยู่ห้องวี
มึงมีอยู่ไหนวะ
หายไปไหนเราไม่รู้อ่ะ อ๋อเหรอ ลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวกูรอให้รอให้ นี่สไลเดอร์สไลเดอร์ล่อสไลเดอร์ล่อ มาตรงไหนไม่เล่นวะ
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น
ตามใครมาตามท็อปเหรอ
สวย อยู่ไหนกันอะหิวให้หน่อย
สวยสวยกูเห็นท็อปแล้วท็อปอยู่เฉยกำลังไป เอาแล้วว่าฮิวเร็วฮิวเร็วฮิวเร็วเออฮิวเร็วฮิวเร็ว
ไอ้ภูมิวิ่งตรงมา
ฮิวเร็ว
ถอยหลัง มาปั่นไฟกัน
ไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้ มันก็อย่างนั้นแหละ
มันยื่นได้เหี้ยแม่งตียืด
เซิร์ฟมัน ping
มันปลาเปล่ามันปลามีดเรา
ไม่มันมี perk มีดยาว8 เมตร
ไม่บาร์บีคิว อุ้ย ไม่บาร์บีคิวปะเนี่ย
มาแน่ละ
มานี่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 มาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ภูมิรอช่วยเลย เฮ้ยมันอยู่นะ
เอ๊ะมันย้อนกลับไปมันย้อนกลับไป กูไปช่วยด้วยเขาปั่นไปนะ
โอเค
เฮ้ยมันมองแล้วมองแล้วเห็นแล้วมันแล้วมันไปมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
มันล่องหนมันล่องหน มันอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อื้อไอ้สัตว์มาดิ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  อยู่กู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 
อยู่ไปนอนตามไปนอน
เอ้าแล้วใครตามกูวะ
แล้วมันตามใคร
กูตามไม่เก่งหรอไม่กูหายแล้วกูหลุดไปแล้ว
เสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้ว
ทำไมใจกูเต้นแรงจังวะ
มันอยู่นี่ไงนนท์หลังแมสอะ
ไหน อ๋อเอาเหี้ยล้มอีกแล้ว มีไม้ปะเก่ง
ไม่มีไม่มี
ดิ้นนี้ดิ้นได้ปะ ไอ้เก่งดิ้นเพื่อ ไม่นะ เฟสสองอยู่เป็นไร กูโรไทม์ช่วยได้ถ้ามันไม่เฝ้านะ
แต่จริงๆเสียงตอนนี้ก็ดีมากเลยนะ เสียงตอนเนี้ยก็ดี ถ้าไม่มีเสียงพัดลมไม่มีเสียงอะไรอะ
เฮ้ยไอ้สัตว์มันเอากูแล้วไอ้ท็อปไปช่วยดิ
โอเค
เอากูมัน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 เอากู มันตีไม่โดนมันตีไม่โดนมาเร็วมาเร็วช่วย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  เฮ้ยมันไม่อะไรแล้วมันกลับแล้วมันกลับแล้วมันกลับแล้ว
ปล่อยกู
มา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 
มันตามกูมันตามกู เอาจริงเหรอ
จะเอาให้ตายมันจะเอาให้ตายมันจะเอาให้ตาย
ไอ้นนท์อยู่ไหนอะ
เก่งมาวิ่งวิ่งเก่งวิ่งเลยเก่งวิ่งไป มันจะเอาให้เก่งจริงจังวะ กูวิ่งตามอยู่อุ้ยเฮียไอสัตว์เอ้ย
ถ้าเป็นพอดแคสต์อะมันไม่ต้องต่อไม่ต้องตัด
เก่งดิ้นนี่เก่ง
อัดคลิปเสียง อ๋อเห็นแล้ว
เฮียช่วยเก่งไม่ได้แล้วเพื่อน
กูจะจดจำมึงไว้
แม่งเอ้ย แม่งวนกลับหลังเมื่อกี้จะไปเทรดให้ไม่ทัน
มี
มี
แอปโทรศัพท์
ได้โหลดโทรศัพท์ก็ได้ โหลดแท็บเล็ตดิ
มึงเปลี่ยนประเทศกลับยัง มึงต้องเปลี่ยนประเทศกลับก่อน เฮ้ยมันมาแล้ว ใช่ใช่เอ้ยโทรศัพท์ไม่ต้อง สวยสวย ทำไมโหลดไม่ได้วะ มึงก็โหลดใน iPad ดิ
Discord DIC อะไรวะ DI ที่อะไรวะไม่ได้ เขียนไม่ถูก
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เครื่องนี้เสร็จแล้ว
กูซ่อมเครื่องบนบ้านอยู่นะ
เอาเลยเอาเลยเครื่องเดี๋ยวไปช่วย
ภูมิขอนยาวๆภูมิขอนนานๆ จุกง่ายจุกง่ายตรงนี้จุกง่าย ตรงนี้จุกง่ายภูมิ D I D I ที่อะไรวะ
ไม่สนใจกูปะวะ
อะไร C C O R
เมื่อกี้มันอุตส่าห์สนใจกูแล้ว
มันจบด้วย C O R เออ D I S D I S C O R ดิ ใช่ใช่เป็นรูปหน้าขาวๆอ่ะพื้นหลังสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ กูซ่อมอยู่เครื่องบนบ้าน ระเบิดอีกูระเบิดอี
เห็นปะวะ หลุดเอาไม่หลุดเหรอ
ระเบิดล่อระเบิดล่อระเบิดล่อ
เอ้า
ไอ้สัตว์เอ้ยโชคดีจังเลย พุ่งเป็นแล้ว
เจอแล้ว กูโดนแล้ว
เป็นอะไรก่อนนะ
กูยังไม่โดน
เดี๋ยวกูยังไม่โดนมันเอาไว้เก่งกล่องไอ้เก่งรัวๆเลย
เอานะเอาให้เสร็จนะ
ได้ ถ้ามึงเอามันมาเล่นใกล้ๆกูอ่ะกูจะซ่อมเร็วมากเลยเว้ย
ได้
หรือมันต้องอยู่ใกล้กูก่อนทั้งคนที่จะได้
โอ้ยลมหมายมั่ว
สวย
หลุมอยู่ไหน
ไม่กุญแจ
ไม่มีกุญแจเหมือนเดิม
ไม่กุญแจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ใช่
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้กูโดดผิด
เธอที่ ลอยตลอดล้มเลยล้มตรงไหนวะ
ตรงไม้ มันช่วยแล้วไอ้มันอุ้มแล้ว นิ่งไว้
เอาอีกตาจะมาเปิดอีก
ไอ้ภูมิช่วยได้ป่ะ
แหวน ภูมิช่วยเลยภูมิ
กูมีแทงหลัง
เสร็จดีเสร็จดี มันเฝ้ามันเฝ้ากูเห็นอยู่กูดูอยู่ กูดูอยู่ เอ้ยเดี๋ยวเทรดให้เดี๋ยวเทรดให้
เอ้ยหนีไหม
เอาไอ้เหี้ยตัวนี้มา
บอลลูทามหมดแล้วเอ้ยยังไม่หมดนี่หรอ
ไปเลยไปเลย
เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน
เอ้ามันตีทอมไม่ได้ตีกูนี่หว่า
กูจะแทงหลังกูจะแทงหลัง
เปิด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  ได้เอาไอ้เหี้ย
มีแทงหลังมีแทงหลัง
เดี๋ยวไปเปิดเดี๋ยวเปิดอีกที่หนึ่ง สองประตูท็อปไปได้เลย มันอุ้มปะ
เอ้ยเหี้ยแทงไม่โดน
เดี๋ยว99ไว้แล้วกันเฟส2อยู่ไม่เป็นไร มีโปรทางทั้งคู่อ่ะมึงสบายอ่ะ
ไปยิงไอ้ภูมิก่อนดิ
ไอ้ภูมิมันนี่ปะ อ๋อ
มันเฝ้ามันยืนเฝ้าเลย
มันต้องให้มันตีสักรอบหนึ่ง
รอไอ้ภูมิก่อนก็ได้ สองคน
ภูมิมาดิ
ประตูไอ้นนท์ใกล้กว่า
ประตูกูใกล้กว่า อยู่ทางวิ่งมาทางนี้กูวิ่งมาครับ
ใช่ใช่จำเห็นอยู่
ภูมิเหี้ยไม่ไหวไอ้เขาไม่จะไปก่อนนะภูมิ มึงมาอุ้มมาแล้วเดี๋ยวกูเทรดให้ มีโปรทามอยู่แล้ว
ได้อยู่มั้งได้อยู่ มาแล้วมาแล้ว
มายังมายังมายัง3 2
เอาเลย
อุ้มเองนี่แหละไอสัตว์สะดวกดี
วิ่ง
เออไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เจ็บทุกคน
ชีวิตสุดตีน สุดตีน ใครล้มใครล้มไม่แบ่งแล้วใครล้มไม่สนแล้วไอ้ท็อปเปิดท็อป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้ที่ตีกูทำเฟสแรกเพื่อนเฟสแรก
รถทางมารถทางมา ทางมาทางมา
มันอุ้ม ไปเลย กูเฟสแรกกูเฟสแรก
ไอ้ภูมิอยู่ไหน ไอ้นนท์มันโดนอุ้ม
ไอสัตว์ออกที่อะไรกูล้ม
ไม่ได้ว่ะมันเห็นตำแหน่งกูดิ
โอ้ยเหี้ย 50 ต้องให้ภูมิอ่ะภูมิเป็นรถทางอ่ะภูมิเปิดสองประตูเลย โอ้โหภูมิอยู่ไกลจัดอยู่ไกลจัดอ่ะ
หัน ไอ้ภูมิมาฮิวกูก่อนภูมิ
แม่งยืนเฝ้าไว้ที่มันต้องมีคนล้มสักคนอ่ะไอ้ภูมิได้วะ
เอ้ยภูมิมีบนรถถาม
แต่ภูมิต้องโดนตีด้วย ได้
ภูมิอยู่ไหน มาเลยมาเลย
เขาเลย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 
มันมองกูมันมองกูเห็นปะ วิ่งมาวิ่งมา
แต่กูสัตว์
สวย
มา ตีมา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 กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วู้ฮู้
เฮีย เก่งไปเยี่ยม